สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะออกเดินทางไป เอ่อเขาอังคารกันนะครับไปเอา หินสามสี่ครับวันนี้ เอ่อเทละหารทรายครับ โอ้ โอ้ยวังฝุ่นนี่ดำเงามากเลย หินสามสี่ น่าจะเอาไปเทบ้านนะ ไม่น่าจะเทปูทางนะครับเพราะว่าถ้าปูทางต้องหินคลุกครับ เออน่าจะสิบตันครับคันนี้ ใส่หินได้สิบตัน นี่ ดูยาง อันตรายมากครับ คลานไปเรื่อยๆครับขับเร็วไม่ได้ครับ โอ้ยลุงเนี่ยรถผมไปดีกว่า เพราะว่ารถผมมันวิ่งเร็วได้ไง โอ้เสียเอ็ก รถผมมัน ยางมันดีกว่าครับ ตอนนี้น่าจะมีผู้โดยสาร ดำเงาจัด โอ้ ได้ยินว่าจะไปเขาอังคารนี่ล้างรถอย่างเร็วเลยครับเสี่ยบอย <laughs> ดู คัสซีก็เงานะ โอ้ เออ
เชิญไปแล้วกัน
โอ้
โอ้
ดู
ย มาเด้อเมียนะเอ้ย
เงาเหรอ เฮ้ยเปิดเบาะตรงนี้นั่งเหรอพี่
นะนั่งนี่ก็ได้นี่คนหนึ่งมันจะได้ถ่ายคลิปด้วย
ไปไหนนี่
ไอ้เนี่ย ฮะ พี่
ฮะ
พี่พาไปล้างรถ
ไปล้างรถ
ครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้ไปครับ
พี่เอ่อสลับยางรถผมก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาสลับก็ได้ เอายางรถผมใส่มันจะได้วิ่งเร็วได้ไง
ข้างไหน
เอายางม้าขาวใส่ก่อน
โอ้
ตอนนี้ก็ ไปไหนไม่รู้ครับเสี่ยบอยจะพาไปไหนไม่รู้
ไปรับจ็อบครับ
โอ้รับจ็อบ
หาผู้สาว
อ่า
เดินทางครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งครับ ออกแต่เช้าเลย
เกือบแล้วแล้วเนาะ
อืม
ถ้าถ้าไปโทรมานี่เกือบไปแล้ว
โอ้นัดกันอย่างดีเนาะ นัดกันอย่างดีอ่ะอุ้ยกล้องผมทำไมมันดำจังวะ
อะ
ดำไหม
ดำเลยไม่ค่อย
อันนี้ก็ดำมันมืดเลย
ดำไหม บ่
อืม โอ้มันต้องเปิดหรอ
อี
อ๋อ
วันนี้ก็ไปเที่ยวแต่เช้าเลย เมื่อวานนี้ไม่มีคลิปเหงาเลย นนท์ก็ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้จะไปหาใครเลย
จานชู remap ทั้งวัน เบิ้ลตัดทั้งวันเลย
บ่ บ่ ปัง
เอาแบบเต็มสเต็ปเลยบ้างสงสัย
เออ นั่นแหละ
ไม่แกจะเปลี่ยนโบแล้วนี่แกส่งโบไปส่งโบแมนบ่
อืม ซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่เลยใส่ยัง
สี่พัน ไม่รู้ น่าจะไปซื้อวัน น่าจะซื้อวันไหนไม่รู้หรอก
ซื้อใหม่แล้วมันอันนี้ดีหน่อยเนาะ
มัน ใส่ปากซีซีเนาะสบายเลยถ้าใส่ปากซีซี
นั่นแหละ
จวดเลยเลย
ผมคิดว่ามันจะตกใส่รถเราไหมนนท์
โอ้ตรงสายสองพี่ ช่วงสายตรงสายสามเกือบเกือบจะถึงทางต่อสายสองใช่ไหม
อ่า อ่า
ตกมานะ จากพ้นสายสองมาตรงถึงเนินไอ้ที่เขาสต็อกลูกหลังมาไม่มีฝนตกแค่สายสองกันนะ
อืม
ฝนเนี่ยเอออย่างโหดอ่ะ
ดูครับผมซื้อสายชาร์จมาใหม่
นี่เห็นไหมมันตกแต่ตรงนี้
เออ
iPhone มันสายชาร์จมันเสียบ่อยมาก ดู ไม่รู้ว่านี้มันจะใช้ได้กี่วัน
มันต้องซื้อแบบผักนน
ดูครับ เหมือนแบบยางรัดผม
ไม่พี่เอกไปดูดู พี่เอกว่าจะเอาซิมไปอัพเมื่อวานเนี่ย
เออ เอาอะไร
จาก สี่จี เป็นห้าจี
ซื้อ
ใช่ไหม
อืม
แม่งเครื่องไม่รองรับมันให้เอาเครื่องใหม่ มันบอกต้องเป็นโน้ตยี่สิบ
เอา สี่จี นี่แหละ พี่ แต่ว่าเราเอาเมกแรงๆอ่ะ
อันนี้มันความความเร็วมัน มันยี่สิบไม่ไม่จำกัด
อืม บอกร้านให้เอาให้เท่าเน็ตบ้านเลยอ่ะ
อืม แต่แต่ ห้าจี อ่ะมันร้อยร้อยเมกมั้งแต่ไม่จำกัดเหมือนกัน
อืม
แม่งต้องเอาเครื่องสองหมื่น มันเป็นโน้ตยี่สิบ
ดูภายในรถเสีย
คันนนยี่สิบก็เหมือนของพี่วุฒิเลย
โอ
ใช่
้
จอโค้งด้วยพี่ไปดูเมื่อวานเนี่ย
ที่นอนดำดำ
เป็น
นั่นนนะ
เป็นจอโค้ง
ฮะ
โน้ตยี่สิบก็
แบบของพี่วุฒิเลย
โอ้
อะไรเนาะ
รถสะอาดอะ
วันนี้ก็สามหนุ่มครับ จวดครับไม่รู้ว่าจะไปทางไหนครับ <laughs> เกือบมาไม่ทันแล้วเสียบอยเกือบหนีแล้วว่ะทุสานัดกันอย่างดีเออ
อืม
มาธรรมชาตินิดหนึ่งไปจริงๆเหรอสตาร์ทรถรอครึ่งชั่วโมงแล้วลอยนนอาบน้ำอ่ะ นั่นเนาะ
อืม
แอร์รถพี่อย่างเย็นนะ
ว่าเสียบอยผ่าไฟแดงเออ
เออเสียบอยไปไป
อะไร
เฮ้ย ไฟแบบกระพริบนี่หว่าได้อยู่
ใช่ มันมันยังไม่ถึงเวลา
มันเจ็ดโมงโน่น
เจ็ดโมงนู้น
มันถึงจะทำงานปกติ ปั๊มนี่เปิดหรือเปล่าเนี่ย เติมปั๊มน้ำมันหมอตาลหน่อยสิ แต่ข่าวว่ามันแรงอ่ะ
อืม
ปั๊มใหม่ปั๊มเก่า
ปั๊มนี่นะปั๊มเล็ก
ไม่ไปเติมบ้านบัว
ๆมันไปไม่คนละเส้นดิ
ไปนิดผ่านนิดเดียว เอ๊ะแค่เลี้ยวไปนิดเดียว
เติมนี่เลย
กี่เที่ยวนะพี่
เที่ยวเดียว
ไหนบอกเมื่อวานนี้สองเที่ยวถูก
ฮะ
ไหนบอกเมื่อวานนี้สองเที่ยว
เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวทั้งวัน
เต็มเลยใช่ไหม
สิบตังค์
ดันมั้ง
เอาไปลงไหน
ไม่รู้
ลงหาดทราย
ฮะ
หาดทราย
ไม่รู้ ไม่รู้ไปลงไหนนี่ไม่รู้เลย
ว้าม
ไม่รู้เลย
บอก
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปลงไหนนี่
เอฟ ซี ก็บอกว่ามาหาเสี่ยบอยก็น้องนนท์มั่งเหงา
นี่ปั๊มหมอตาล
โอ้สามสิบบาทยี่สิบเก้าตังค์
โอ
โอ้
โอ้พี่อันนี้ยังถูกกว่าปั๊มนะ
้
เอาอีดี
ตายน้ำมัน
บอกว่าเอ่อหมอตาลให้มาเติมครับ
บอกว่าหมอตา
น้ำมันห้าร้อย ห้าร้อยเลยเอ็ก
นี่ครับดู โอ้ยเสี่ยบอยรวยแท้
รวยอะไร
มีแบงค์สีม่วงด้วยอ่ะ
ไม่มีครับ
นะครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ อืม
อาหารเช้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้มีขนม
หันเช้าครับหันเช้ามาแล้ว
มีเอ่อ
ผมช้าตอนที่กำลังโซยข้าวอ่ะอุ้ย
ขนม บริการนะครับเหมือนรถทัวร์เลยนะ
พี่บอยบอกออกออกหกโมงครึ่งมันจะทันไหมวะเนี่ย
ดูดิ เนี่ย
ครับ
มีขนมบริการนะครับอุ้ยขาดน้ำขาดน้ำ
โอ
โอ้
ย้เสบียง
ย
เสบียงเต็มมากรถเสียบอยอ่ะ
นี่ครับ บริการอย่างดีครับบริการอย่างดีขาดกาแฟ มีกาแฟ
กินหน่อยมั้ยอ่ะ
อะ
ไม่กินวะไอ้นนท์ไม่ชอบกินอะไรหรอกชอบกินแต่กาแฟ
ไม่ เดี๋ยวมันดีด
ไม่ตอนเช้าผมกินไม่ได้เลยพี่มันเป็นแบบเหมือนมันกัดอะ
อืม
ใช่
เนาะมันปวดท้องเลยเด้
ปวดท้อง กาแฟมันจะมีนมไง
อืมมัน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 ปวดท้องเลยตอนนี้ผมไม่กินเลย
กินได้
น้ำมันห้าร้อยนี่วิ่งได้หมดมือ
อืมบดมือดอกเที่ยวเดียว
โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ
เที่ยวเดียว
ใช่ไหม
อืม ไก่เลย